กินแล้วนะทุกคน มีนาวสวัสดีค่ะทุกค
<laughs> สวัสดีครับ
นเจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะ กับช่องมีนาวนะคะ
กับช่องมีนาว
วันนี้เราจะมาพาทุกคนนะคะ มาท่องเที่ยวทะเลซีฟู้ดกันอีกแล้วนะคะ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
ไม่ใช่ มีหมึกตัวหนึ่ง
มีหมึกตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำ
ก็ตกมากินซะ
มาก็วันนี้นะคะโมไปหาวัตถุดิบมาก็คือเป็นปลาหมึกยักษ์นะคะ ก็เกือบเกือบ1กิโลนะ ก็ตีไป1กิโลเลยละกันนะเพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะนี่
โอ้
ดูใหญ่มากเลยนะทุกคนแบบ ในกล้องไม่รู้ใหญ่ไม่ใหญ่อะแต่ตรงเนี้ย
ใหญ่สิ
ใหญ่แบบใหญ่กว่าหน้าโมอะ บังหน้าโมเลยนะ
<laughs>
ก็ทำอะไรไม่เป็นนะ ก็เลยเอามาต้มเฉยๆนะ แล้วก็มากินกับซีฟู้ดเนี่ยแหละง่ายๆ อันนี้โมทำความสะอาดแล้วก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นอกน้ำแข็งแช่โซดาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตามน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือแดงๆฉ่ำๆไปเลยนะ ก็ มาเริ่มกินกันเลยดีกว่าเนาะ
เป็นหมึกอะไร เป็นหมึกหอม
เป็นหมึกหอม
ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็ประมาณ300กว่าบาทมาชิม
ชิมก่อนเลย
กินยังไงดี
กัดเลย
กัดเลยเหรอน้องนิว ไม่กล้า
เป็นไร <laughs> จะอร่อยไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน มา อุ้ย
หัวร่วง
หัวหลุด
<laughs> ตายเลย
อันนี้ไม่ใช่ดิบนะทุกคนนะ
เออ อันนี้ไม่ดิบเด้อโหรู้งี้ลืมถ่ายตอนทำเนาะ
ก็คือ เราทำสุก
แต่เขาว่ากินดิบมันคงไม่อร่อยหรอก เขาจะลองกินหนวดก่อน <laughs>
นี่คืออะไร
อันยักษ์มากเลย
ก็กรึบๆตัวใหญ่มันก็จะแบบ รู้สึกเหนียวเหนียวกรึบๆหน่อยนะ เพราะว่ามันตัวใหญ่ไง
เขาว่าตรงหนวดมันโอเคเลยนะ อ่ะ น้องลองหนวดก่อน
จิ้มแล้วเหรอ
อ่า ไง ดีไหม
กรึบ เราก็ต้องตุ้มมันอย่างนี้นะ
โห ดังกรึบแบบนี้เลยเหรอ รสชาติเป็นไง
มันก็เป็นเหมือนแบบกรึบกรึบปลาหมึกอ่ะ แล้วก็กลิ่นปลาหมึกรสปลาหมึกอ่ะ
อืม
เป็นไง
อืม
แต่แนะนำ
ว่า
หมึกหอมอ่ะ ย่างน่าจะอร่อย อร่อยกว่า เนาะ
อืม
เขาว่า
ก่อนย่างเขาเอาไปหมักด้วย
เพราะว่ามันจะแบบหอม
หมักที่มันเป็นสีเหลืองๆอ่ะ หืม
อร่อยนะเพื่อนทุกคน แบบกินแบบว่าเป็นกับแกล้มแต่ว่าอันเนี้ยคอนเทนต์เนี้ยเรามาทำแบบว่า กินให้ตัวใหญ่ๆเนาะจะได้แบบว่าจุใจจุใจอะไรอย่างงี้แต่จะหั่นเป็นชิ้นก็ได้แต่ไม่หั่น <laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs> ให้มันดูใหญ่โตไง
ไม่ต้องหั่นหรอกกินอย่างเงี้ยแหละ
สะใจเหรอ อืม
แต่ถ้ากินกับเพื่อนเยอะๆนี่ก็ไม่ควรนะ
อืม
แต่ว่าเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็ผัดกันกัด <laughs> อร่อยนะโนโมว่า แต่ว่าจะแบบว่าต้องหั่นเป็นชิ้นถ้าจะสะดวกนะ
ก็กินกับโซจูอ่ะ
อร่อยเพื่อนซื้อด้วยเพื่อนซื้อก็ใหญ่เหมือนกัน แบบ นี่ตรงปีกมันนะกรอบๆ อร่อย นี่จิ้มแบบนี้เลย
อ๋อเขากินหนวดหมดแล้วอะ
ยังไง จะกินด้วย นะ
<laughs> น้องไม่กินหนวดเหรอ ทำไมอ่ะอร่อยใจ
มันหมดแล้วอ่ะ
<laughs> เนี่ย
แต่หนวดมันกรึบหนึบหนึบมากเลยนะ
อืม เมนูนี้ก็ถ่ายตอนยามดึกนะ
ยามดึก
ยามดึกมากๆมากๆคือแบบว่าเซเว่นปิดเนี่ย
แต่ลำบากจริงๆเซเว่นปิดตั้งแต่4 ทุ่มอ่ะแล้วปกติเราแบบใช้ชีวิตกลางคืนอ่ะ ตื่นกลางคืนอ่ะ นอนอีกทีก็ประมาณแบบ ตีสี่ตีห้าโมอะตีสี่ตีห้านะ
อืม
ก็คือช่วงนี้แบบเซเว่นปิดอะ ตายเลยไม่รู้จะไปไหนเลย หิวก็แบบไม่ได้ต้องตุนก่อน4 ทุ่ม
ใช่โหวันแรกที่ปิดอ่ะนิวโคตรลำบากอ่ะ หิวแล้วแบบ ไม่ได้ตุนอะไรกินไว้อ่ะกลางคืนอ่ะ
แล้วไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันแหละกันบ้างอะ
ใช่
แบบ
ไม่รู้ว่าปิดตอนไหน
เคอร์ฟิวตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยลงมาอีกทีอ้าว
อืม
ประตูเซเว่นดับ ก็คือแบบมีตังก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ใช่มีตังค์ทำไม่ได้ต้องมีไอ้นี่
อะไร
มีก้อนหิน
ทำไม
ก็ทุบกระจกเซเว่นเข้าไปหาอะไรกิน
น้อง
แหว่งหมดแล้ว
กินแล้วนะทุกคน กรอบมากกินกับกระเทียมซ่า
ต้องเสียงเหมือนหักกระดูกเลยอ่ะ
มันกรอบ ดู
หมดสภาพการเป็นหมึกแล้วเนาะ
อะไรก็ไม่รู้เธอคิดว่าเหมือนอะไรคะ
อืมไม่รู้สิ
โมจะเอามะนาวบีบใส่ลงไปด้วยนะ
มันต้องกินกระดาษโฟมอ่ะ
บีบเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดให้กับตัวปลาหมึก แล้วก็ตัวกระเทียมแล้วมันก็จะไปซ่าข้างในปากเรานะจ๊ะ อีกหนึ่งสุดยอดอาหารทะเล
คือปลาหมึก
ไม่
อ้าวอะไรอ่ะ
คือไม่ทัน
<laughs> เราจะปูมาทำพรื้
เยอะอยู่อ่ะ
จิ้ม อืม
เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยทำไมเป็นแผ่นขาวอย่างนั้นนะ
ก็น้องกัดจนมันเป็นแบบนี้ละ
ฉีกอ่ะฉีกคนละครึ่ง
อ๋อ เออ อืม
นุ่ม นุ่มกรอบ
อืม
นุ่มตรงกลางตัว
ใช่
กรอบตรงหนังอ่ะ
ได้อยู่นะสำหรับเพื่อนๆที่ อยากดูพวกเราแบบเพลินๆอย่างเงี้ยไปติดตามใน TikTok ได้นะพิมพ์ใน TikTok ว่าอะไร
มีนาวทุบ
อืม ไปดูเล่นๆได้เด้อ น้องหรือว่ามัน อร่อยที่น้ำจิ้มซีฟู้ด
อาจจะเป็นไปได้ ถ้าแซ่บๆอ่ะ โมทำอร่อย
ขี้คุยเลยขี้คุย
เพราะว่าใส่ผงชูรสเยอะ
ไว้ <laughs> อืม เอาจริงหมึกมันก็แบบออกแนวแบบจืดๆนิดนึงอ่ะ
ปลาหมึกมันเลยรสจืด
อืม
แต่ว่ามันจะได้กลิ่นมากกว่า
ใช่ใช่
กลิ่นเป็นปลาหมึกแต่ไม่ได้คาวนะแต่เป็นกลิ่นปลาหมึกอ่ะทุกคนก็น่าจะนึกภาพออกนะ
ก็คือ texture มันอ่ะเอาไว้กินกับพวกน้ำจิ้มอะไรแซ่บๆถูกไหม
ถ้ากินเปล่าๆก็คงไม่มีเนาะ คนที่กินเปล่าๆอะ
อืม อืม อร่อยอ่ะ ตรงนี้อร่อย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงปีกมันอะมันจะกรอบ
ขนาดของคนเวลาคนญี่ปุ่นกินปลาหมึกเขายังกินกับ น้ำจิ้มกับวาซาบิเลย
อาหารทะเลทุกชนิดนั่นแหละเนาะมันต้องมีน้ำจิ้มเนาะ ใช่ไหม
ใช่
อร่อยไหมคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะกับช่อง
มีนาว
มีนา วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย
มีนาว
กินเยอะๆมันก็มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรเลี่ยนเนาะใช่ไหมความเลี่ยนนี่แปลคำว่าเลี่ยนเนี่ยสำหรับเธออะ
เหมือนประมาณแบบพอแล้วอะมันเต็มที่กับรสนี้แล้วอะ
ใช่สำหรับเขาคือมันเป็นรสชาติเดิมๆแล้วมันเบื่อ
มันเต็มที่กับรสนี้แล้วก็คือก็กินถามว่ากินได้ก็กินได้กินต่อได้แต่แบบ พอแล้วอะ
อืมมันต้องตัดเลี่ยนด้วยอย่างอื่นอ่ะ
แต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เลี่ยนนะ
อะไรอ่ะ
ความรักของเราไงฮะ
ใครรักเธอ